รีบไปรับกันด่วนๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทางแอปพลิเคชัน whoscall นะครับแจกสมาชิกฟรี 1 ปีนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการรับสมาชิกพรีเมียมของแอปwhoscall ฟรี 1 ปีเลยนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึงหนือจะแปะลิงก์เว็บไซต์ของทาง whoscall ไว้ให้นั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยผมก็จะเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมเข้าลิงก์นั้นไว้แล้วนั่นเอง เราก็จะอยู่ที่หน้าแลกของขวัญจาก whoscall ตรงนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราทำการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็ลงช่องทางนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Gmail หรือว่าบัญชี Facebook นั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้ผมจะลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail นะครับ เราก็กดเข้าไปที่ดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกบัญชี Gmail ที่เราต้องการใช้ในการลงทะเบียนนะครับ โดยในที่นี้ผมจะเลือกเป็นบัญชีนี้นั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปเลย หลังจากลงทะเบียนลงชื่อเข้าใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะอยู่ที่หน้านี้ครับ แลกรับรหัสของขวัญจาก whoscall นั่นเองนะครับ ซึ่งรหัสของขวัญตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะแปะโค้ดรับของขวัญไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆเอามากรอกได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มแลกรหัสครับ เราได้รับสมาชิกพรีเมียมจากแอปพลิเคชัน whoscall นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ดีมากๆนะครับ แล้วยิ่งเป็นแบบพรีเมียมเนี่ยบอกเลยครับว่าปลอดภัยหายห่วงจากพวกมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มยืนยันได้เลยครับ หลังจากที่มันขึ้นแลกสำเร็จแล้วแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกลับมาหน้าหลักนะครับ จากนั้นเพื่อความเสถียรเนี่ยนายตึงหนือแนะนำให้เพื่อนๆทำการล้างข้อมูล หรือว่าลบแอปพลิเคชัน whoscall แล้วติดตั้งใหม่นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราจะได้มา sync บัญชี Gmail บัญชีเดียวกับที่เรารับสิทธิ์สมาชิกพรีเมียม 1 ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างในที่นี้ของผมก็ลบแล้วติดตั้งใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่แอปwhoscall เลยนะครับ เข้าใช้งานครั้งแรกหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ให้เราเลื่อนอ่านเงื่อนไขนะครับ ไปถึงล่างสุดเลย แล้วก็กดที่ปุ่มยอมรับและดำเนินการต่อนะครับ จากนั้นกดอนุญาตนะครับ อนุญาตไปเรื่อยๆเลยครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ที่เราไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์พรีเมียมฟรี 1 ปีเนี่ยด้วยบัญชี Gmail ไหน เราก็จะต้องลงชื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน whoscall ด้วยบัญชี Gmail บัญชีนั้นนั่นเองนะครับ ในที่นี้เราก็เลือกเข้าไปที่หัวข้อเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับ พอเลือกเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลือกบัญชี Gmail ที่เราเคยทำการลงทะเบียนรับสิทธิ์พรีเมียมฟรี 1 ปีไว้นั่นเองนะครับ อย่างของผมก็จะเป็นบัญชี Gmail ด้านบนเลยนะครับ จากนั้นให้เรารอสักครู่นะครับ พอรอมาสักพักเนี่ยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มอนุญาตนะครับ หลังจากลงทะเบียนเข้าใช้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นหน้ายืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับ โดยปกติเนี่ยมันจะซิงก์กับเบอร์มือถือของเราที่อยู่ในเครื่องให้เลยนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มถัดไปที่อยู่ด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับรอ SMS ส่งมายืนยันนะครับ แล้วมันจะลงทะเบียนให้อัตโนมัติแบบนี้เลย และตอนนี้เราจะอยู่ที่หน้านี้ครับ จะมีข้อความแสดงให้เราทราบทันทีเลยนะครับ ว่าบัญชีนี้ของเราเนี่ยเป็นแบบพรีเมียมนั่นเองนะครับ เราก็กดรับทราบได้เลยนะครับ และตอนนี้เราจะอยู่ที่หน้าสมาชิกพรีเมียมของแอปพลิเคชัน whoscall นั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เนี่ยมีอายุการใช้งาน 1 ปีเต็มๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีข้อดีบอกมากมายเลยครับ อย่างเช่น อัปเดตฐานข้อมูลเบอร์โทรมิจฉาชีพแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ทำการบล็อกเบอร์อันตรายแบบอัตโนมัติเลย คือถ้าเบอร์นั้นเป็นมิจฉาชีพเนี่ยโทรเข้าหาเราไม่ได้แน่นอน ไม่ต้องเสียเวลาดูเลยด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้ให้เราทำการเปิดฟังก์ชันไว้ได้เลย หลังจากตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ออกไปใช้งานมือถือได้ตามปกติเลยครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ว่าจะมีเบอร์มิจฉาชีพโทรเข้าหาเราได้แบบง่ายๆอีกแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ต้องไม่พลาดที่จะกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ